นะ โอเคครับ คุณหมอครับ เอ่อ สืบเนื่องจากกรณีที่คุณหมอได้เขียนบทความ ลงในผู้จัดการสุขภาพ
ครับ
ก็ ที่บอกว่าจะมีหากเราสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เทพาเนี่ยด้วยปริมาณของถ่านหินที่นำมาใช้แล้วเนี่ยรวมกันจะมีสารเป็นพิษสารโลหะหนักสี่ชนิดถึงกว่า สองแสน กิโลกรัมต่อปี ซึ่ง หลายตันมากถ้าถ้ามาคำนวณยิ่งมาคำนวณแยกย่อยออกไปจะเห็นภาพชัดค่อนข้างชัดแต่ ประเด็นนี้ก็คือว่าพอตัวเลขนี้ออกไปเนี่ยทำให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ติดตามข่าวเนี่ย
ครับ
สงสัยว่าตัวเลขเนี่ยมาจากไหนมาได้อย่างไรครับ
ครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์นะครับเพราะตอนแรกผมเองก็ไม่คิดว่าจะมากมายขนาดนี้ ผมก็เอารายงานการศึกษาของกฟผ.ที่ใช้ประกอบการรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งที่เทพาซึ่งจัดไปแล้ว มาอ่านทบทวนนะครับซึ่งในตัวในข้อมูลที่ระบุนั้นกฟผ.ระบุว่าถ่านหินที่นำเข้าในครั้งนี้ จะมีโลหะหนัก ที่ที่เขารายงานสี่ชนิด ซึ่งได้แก่สารหนูแคดเมียมปรอทแล้วก็ตะกั่ว จริงๆผมเชื่อว่ามีมากกว่านี้ แต่ว่าโอเคละเขารายงานสี่ชนิดแล้วก็เอาตัวเลขที่เขารายงานมาดูตัวเลขที่เขารายงานเนี่ยเขาเขาระบุปริมาณโลหะหนัก สูงสุด ซึ่งจริงๆนำเข้าอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ สูงสุด ที่ที่จะ พบในถ่านหินเป็นมิลลิกรัมต่อกิโล ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าจะมีสารหนูเก้ามิลลิกรัมต่อกิโลจริงๆก็ไม่มากนะครับเก้าส่วนในล้านส่วน เก้าส่วนในล้านส่วน มีตะกั่วยี่สิบมิลลิกรัมต่อกิโลคือยี่สิบส่วนในล้านส่วน แคดเมียมหนึ่งมิลลิกรัมต่อกิโลปรอท ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลนี่คือตัวเลขที่เขารายงาน แต่ว่าเนื่องจากว่าถ่านหินเทพาเนี่ยที่เขานำมาใช้ในโรงไฟฟ้า สองพัน เมกะวัตต์ ใช้ถ่านหิน ค่อนข้างเยอะ วันหนึ่งใช้ถ่านหิน สองหมื่นสามพัน ตัน หรือ ยี่สิบสาม ล้านกิโล ผมก็เอาตัวเลข ยี่สิบสาม ล้านกิโลนี่คูณกลับไป ว่าอย่างสารหนูเนี่ย วันวันหนึ่ง ถ้า ยี่สิบสาม ล้านกิโล คูณด้วย เก้า มิลลิกรัมผลปรากฏว่าวันหนึ่งจะมีสารหนูปนเปื้อนมากับถ่านหิน สองร้อย กิโล มีแคดเมียม ยี่สิบสาม กิโล มีปรอท สิบเอ็ด กิโล มีตะกั่ว สี่ร้อยหกสิบ กิโล แล้วถ้าคูณเป็นปี คูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน เพราะโรงไฟฟ้าผลิตทุกวัน หยุดไม่ได้ วันหนึ่ง ยี่สิบสาม ล้านกิโลทุกวัน ปรากฏว่าปีหนึ่งก็มีสารหนู เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลกรัมที่ปนเปื้อนเข้ามาในพื้นที่ แคดเมียมอีก แปดพัน กว่าปรอทอีก สี่พัน กว่ากิโลกรัม แล้วก็มีตะกั่วมากถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลกรัม รวมๆแล้วเนี่ยตัวเลขสี่ตัวนี้รวมกันบวกลบเลขแบบง่ายๆโลหะหนักรวมอย่างน้อยสี่ตัวนี้ก็ประมาณ สองแสนหกหมื่น กิโลกรัมต่อปีที่ที่จะเข้ามาในพื้นที่
ครับอันนี้คือตัวเลขทั้งหมดมาจากรายงานของกฟผ.
กฟผ.
เอง
ครับเพียงแต่ว่าเวลากฟผ.เขียนเนี่ย พูดง่ายๆก็เขียนแบบหัวหมอครับเขียนเป็นมิลลิกรัมต่อกิโล แน่จริงเขียนเป็นปริมาณถ่านหิน ปริมาณการปนเปื้อนต่อปีสิครับมันก็จะได้ตัวเลขเดียวกับที่ผมที่ผมคำนวณไว้
คราวนี้พอได้ตัวเลขที่เห็นเนี่ยเอ่อ ถ้าเราถ้าคนยังไม่เข้าใจเนี่ยเปรียบเทียบรถบรรทุกคันหนึ่งนี่ยี่สิบห้าตันใช่ไหมฮะประมาณ
ครับ ครับ
อันนี้ เยอะ
ก็ถ้ายี่สิบห้าตัน
ขนาดกี่รถบรรทุกได้ครับ
อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน รถบรรทุก
ต่อปี
ต่อปี ปริมาณโลหะหนักที่จะปนเปื้อนซึ่งหมายความว่านำเข้า โอเคละตอนนำเข้ามามันจะปนเปื้อนไปกับ
ครับ
พอเอาถ่านหินมาเผา ก็จะปนเปื้อนเข้าไปในบรรยากาศ
ครับ
ผมไม่ผมไม่ทราบว่ากระบวนการของโรงไฟฟ้าจะมีระบบการกรองการดักจับโลหะหนักมากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วยวิธีใดดักได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นสิ่งที่กฟผ.ต้องตอบ อาจจะดักได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรู้หรืออาจจะดักได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดักนั้นผ่านบรรยากาศ แน่นอนถ่านหินที่มากองไว้ต้องลดน้ำ เพราะว่าไม่ให้ติดไฟเองน้ำที่ลดนั้นก็คงมีการปนเปื้อนโลหะหนักเอาน้ำนั้นไปไหน อันนี้ก็ต้องตอบ แถมกฟผ.ใช้วิธีนำน้ำทะเลมา กำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์คือเอาอากาศร้อนที่ไปผ่านละอองฝอยของน้ำทะเลผ่านน้ำทะเลเพื่อที่จะกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์แสดงว่าน้ำทะเลก็จะสัมผัสอากาศ ร้อนซึ่งในอากาศนั้นย่อมมีโลหะหนัก นั้นแปลว่าโลหะหนักก็จะปนเปื้อนลงสู่ทะเลใช่ไหมอันนี้เราไม่รู้ครับสิ่งที่ผมอยากเห็นคืออยากให้กระบวนการรับฟังความเห็นครั้งที่หนึ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้น้อยมากเนี่ยกฟผ.ต้องตอบประเด็นเหล่านี้กับสังคมกับคนสงขลาด้วยมันปนเปื้อนไปไหนครับมันก็ขึ้นไปสู่บรรยากาศ แล้วก็อาจจะแพร่กระจายมาถึงหาดใหญ่สงขลาก็ได้ใครจะไปรู้เมื่อเมื่อขึ้นสู่บรรยากาศชั้นสูงก็แพร่กระจายไปไกลไปสู่น้ำทะเล
ครับ
ปลาที่เรากิน สิ่งแวดล้อมปนเปื้อนในดินนากุ้งแถวเทพาเชื่อว่าปนเปื้อนหมดอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ต้องบอกคนพื้นที่ครับส่วนคนพื้นที่จะเอาไม่เอานั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าบอกแล้วคนพื้นที่รับได้ผมก็รับได้
ครับ
แต่ถ้าคนพื้นที่บอกว่าไม่ไหวนะแบบนี้มันไม่ไหวกฟผ.
ครับ
ก็ต้องรับก็ต้องฟัง
ครับ เอ่อ สิ่งที่ หมอพยายามจะบอกก็คือ กรณีที่ทางโรงไฟฟ้าโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยคำว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด
ครับ
ครับ ซึ่งพอมาดูตรงนี้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วใช้คำว่ามันสกปรกเลยได้ได้เลยหรือเปล่า
ตอนก่อสร้างโรงไฟฟ้าจะนะ โรงไฟฟ้าจะนะใช้แก๊สธรรมชาติครับ ผมก็มีโอกาสคุยกับหลายๆคนที่มาจากทางฝั่งผู้ผลิตพลังงาน เขาก็บอกว่าของจะนะนี่เป็นโรงไฟฟ้าที่สะอาด เพราะว่าเราใช้แก๊สธรรมชาติไม่ได้ใช้ถ่านหิน คุณหมอไม่น่าจะค้านนะ ผมก็โอเคฟังไว้ วันนี้พอสร้างถ่านหินก็บอกถ่านหินสะอาด แท้ที่จริงถ้าดูจากปริมาณโลหะหนักที่มากมายขนาดนี้นะครับ แม้ว่าจะถือว่าสะอาด ถือเป็นถ่านหินที่สะอาดแล้ว แต่ถ้ายังมีโลหะหนักขนาดนี้ก็ไม่ไหว มันก็สร้าง มันก็เป็นภาระกับกับคนในพื้นที่
ครับ
ไม่ไม่สามารถเรียกว่าสะอาดได้ เป็นวาทกรรม
ที่เรายังไม่รู้ก็คือว่าโลหะหนักแต่เมื่อถูกเผาเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันออกมาในรูปของไอใช่ไหมครับ
โลหะหนักเมื่อถูกเผาเป็นไอแน่นอนครับ เพราะความร้อนขนาดนั้น
ครับ ครับ
เป็นไอก็จะเป็นโมเลกุลเล็กๆที่ลอยสู่บรรยากาศ แล้วก็ค่อยๆตกลงมา สู่พื้นดิน สู่น้ำทะเล สู่ทุกที่
ครับจะเอ่อธาตุสี่ตัวเนี้ยแคดเมียมสารหนูปรอทตะกั่ว
ครับ
ในทางการแพทย์ เข้าสู่คนเอ่อเมื่อเข้าสู่แหล่งน้ำแหล่งหรือว่าในบรรยากาศหรือว่าในสัตว์ที่คนกินเมื่อสุดท้ายแล้วเข้าสู่คนจะเกิดอะไรขึ้นในในทางสุขภาพทางการแพทย์ครับ
ครับ โลหะหนักมีผลเสียต่อร่างกายโดยรวมสองประการ ประการแรกคือทำให้เกิดความเสื่อมของอวัยวะ อย่างเช่นปรอททำให้ ไตเสื่อม ตับเสื่อมนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
สารหนูก็เหมือนกัน สารหนูที่เป็นมะเร็งเป็นมะเร็งได้
ครับ
นั้นโดยรวมก็คือทำให้เกิดความเสื่อมของอวัยวะในร่างกายเราอายุสั้น
ครับ
อันที่สองทำให้เกิดเป็นมะเร็ง สะสมยาวนานก็เป็นมะเร็ง
ครับ
จริงๆเราสะสมครั้งละน้อยครับ ทีละนิดทีละนิดแต่ทุกวัน ก็ก็จะทำให้เกิดโทษ
คือคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ครับ
เพราะอยู่ในพื้นที่ใช่
คนที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่โดยรอบของโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ไม่ว่าเอ่อคนในหาดใหญ่หรือว่าในอำเภอโดยรอบก็ดีรวมทั้งในเทพาด้วยเนี่ย คือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะมีอายุสั้นลงจากตรงนี้แน่นอน ในทางการแพทย์หรือเปล่า
ในทางการแพทย์ ปัจจัยที่มีผลกระทบเชิงลบต่อสุขภาพก็ล้วนล้วนแต่ทำให้เกิดโรค อันนี้เป็นปัจจัยที่เข้ามาใหม่ จริงๆโอเคละโลหะหนักก็อาจจะปะปนอยู่แล้วใน น้ำมัน ที่เราใช้ในรถยนต์ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันมาทีเดียววันละยี่สิบสามล้านตันยี่สิบสามล้านกิโล
ครับ
ที่เผาแล้วก็ลอยขึ้นสู่บรรยากาศ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงมากกับผู้คน
คือด้านหนึ่งก็เป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าแต่ด้านหนึ่งก็เหมือนกับเป็นการผลิตมลพิษออกมาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ก็ผมฟังชาวบ้าน กลุ่มหนึ่งครับ เขาบอกว่าถ้ากฟผ.มั่นใจว่าถ่านหินสะอาด ก็เอาไป สร้างที่กรุงเทพสิ หาที่ดินว่างๆสร้าง ที่กรุงเทพสิ แล้วลองดูซิว่าคนกรุงเทพจะค้านไหม
ครับ
ก็ค้านเหมือนกันครับ คนคนชนบทไม่ควรจะต้องเสียสละตัวเองมากมายขนาดนี้ แต่ถ้ากฟผ.ตอบได้ว่ากระบวนการบำบัด ดีมาก เป็นเทคโนโลยีสะอาดชั้นสูงจริงๆ ที่เมืองนอกเขาก็ทำแบบนั้น เราทำเหมือนเขา อันนี้ก็ต้องมาสอบวิทยานิพนธ์ ผมคิดว่า โดยส่วนตัวผมอยากให้ทางมหาวิทยาลัยในสงขลามีทั้งห้าแห่ง สงขลานครินทร์ ทักษิณ ราชภัฏสงขลา ราชมงคล แล้วก็มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ กฟผ.มาสอบวิทยานิพนธ์กับนักวิชาการสิครับ ว่า คุณ ทำกระบวนการในการดูแล สิ่งแวดล้อมอย่างไร ลดมลพิษอย่างไร แล้วถ้าตอบได้ สิ่งเหล่านี้ต้องตอบกับนักวิชาการ ตอบกับชาวบ้าน หรือตอบกับผมเอง ผมก็ยัง ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าประโยคที่พูดน่ะมันจริงไม่จริง แต่ถ้ามาเรื่องการแพทย์ผมตอบได้
ครับ
แต่ถ้าเรื่องบำบัดปรอทโดยเทคนิคทางอุตสาหกรรม ผม ผมฟังแล้วผมก็คงเข้าใจน้อย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ถ้าสอบวิทยานิพนธ์ผ่าน ก็ว่าไป แต่ผมเกรงว่าจะสอบไม่ผ่าน
ครับ มองความเป็นมืออาชีพในฐานะที่กฟผ.เนี่ยแน่นอนย่อมมีความเป็นมืออาชีพผู้เชี่ยวชาญในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างหมอก็มีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรค
ครับ ครับ ครับ
แต่กรณีที่ทางกฟผ.ใช้วิธีการแจกข้าวสารให้กับคนที่มาร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นในการสร้างโรงไฟฟ้าหรือว่าท่าเรือขนถ่านหินกับกรณีที่การใช้วาทกรรมการประชาสัมพันธ์ว่าถ่านหินสะอาดคุณหมอมองความเป็นมืออาชีพตรงนี้ยังไงจรรยาบรรณจริยธรรมของคนเป็นที่เป็นมืออาชีพ
ก็ รู้สึกแย่นะครับที่แจกข้าวสารนะ กระบวนการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยควรจะเป็นกระบวนการที่จริงจัง แล้วก็คนมามากมาน้อยไม่ได้สำคัญมากนะครับในความเป็นจริง แต่กฟผ.ใช้การแจกข้าวสารเพื่อที่จะจูงใจให้คนมา มาแล้วก็มาลงชื่อ ซึ่งชื่อนั้นผมเข้าใจว่าก็เอาไปบอกกับรัฐบาลว่ามีคนมาเยอะแยะ แล้วก็แต่ละคนก็ล้วนสนับสนุน ซึ่งเป็นการดูถูกชาวบ้านอย่างยิ่ง
ครับ
อันนี้ต้องประณามนะครับ คนที่ลงมือทำแบบนี้ ผมไม่รู้กฟผ.ทำเอง หรือว่าบริษัทที่รับเหมารับฟังเวทีรับฟังความเห็นเป็นคนทำ แต่ผมคิดว่าเวที คอหนึ่งที่มีการแจกข้าวสารแบบนั้นรับไม่ได้ สมควรจะยกเลิก
ครับ
ทำใหม่
ดูเหมือนในประเทศไทยเนี่ยแผ่นดินสุดท้ายแล้วที่จะสร้างโรงไฟฟ้าได้เนี่ยคือพื้นที่ติดชายทะเลซึ่งแน่นอนคือภาคใต้
ครับ
มองการรุกเข้ามาของโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของ โครงสร้างพื้นฐานเช่นโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เข้ามาเนี่ย คนในพื้นที่จำเป็นจะต้องสร้างองค์ความรู้กันยังไงบ้างเพื่อที่จะ ประกอบการตัดสินใจที่มันชัดเจนถึงอนาคต
คือก็แฟร์ๆนะครับ จริงๆแล้วกฟผ.เองหรือรัฐบาลเองจะสร้างอะไรก็แฟร์ๆบอกกับชาวบ้านตรงๆว่ามีผลกระทบอะไร แล้วทางราชการหรือทาง บริษัทจะ ลดผลกระทบนั้นยังไง ชาวบ้านต้องยอมเสียสละบางอย่าง แต่เขาจะได้อะไรคืนมา ซึ่งถ้าถ้าชาวบ้านในพื้นที่รัศมี สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล สามสิบ กิโลยอมรับได้ ก็โอเค ผมคิดว่าไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะค้านทุกอย่าง แต่ว่าเป็นเรื่องของความเป็นธรรม การการให้ข้อมูล การสื่อสารกับชาวบ้านอย่างตรงไปตรงมา แล้วให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจจริง ๆไม่ใช่หลอกลวงกัน
ครับ
ด้วยวาทกรรมสะอาด ด้วยการแจกข้าวสาร ด้วยการให้ข้อมูลไม่ครบ แม้แต่การบอกข้อมูลเป็นมิลลิกรัมต่อกิโลของโลหะหนัก อันนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลที่ ตั้งใจจะทำให้มันดูน้อย
ครับ
ผมก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ ตอนผมคูณเลข ผมก็คิดว่าออกมาน่าจะหลักพันกิโลต่อปี คูณแล้วเป็นแสนกิโลตกใจเหมือนกันครับ
ครับ เมื่อมาดู ทิศทางของกระแสโลกเนี่ยตอนนี้อย่าง ยู เอ็น ก็เพิ่งประกาศว่าการใช้ถ่านหินจะต้องหมดไปได้แล้วเพราะว่ามันทำลายชั้นบรรยากาศก่อให้เกิดสภาวะโลกร้อน
ครับ
และก็ได้ส่งสัญญาณมาถึงทุกประเทศที่เป็นสมาชิกตรงนี้ในฐานะคุณหมอมองไปจากพื้นที่ที่จะมีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยอยากจะสะท้อนอยากจะบอกกับรัฐบาลนี้ยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าเรา ถ้าเรากล้าหาญที่จะไม่สร้างมันนะ คำตอบอื่นจะมีครับว่าเราจะผลิตไฟฟ้าด้วยอะไร เราจะผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้อย่างไร แต่ปัจจุบันเนี่ยกรอบวิธีคิดของผู้มีอำนาจเนี่ยยึดติดกับถ่านหิน เพราะว่ามีบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ไปเปิดเหมืองไว้แล้วที่บ้าน ที่ที่อินโดนีเซียแล้วขายไม่ออก ใช่ไหมเลยต้องดันถ่านหิน ซึ่งในความเป็นจริงถ้าเราโจทย์เราชัดว่าเราไม่เอาถ่านหินประเทศไทยไม่มีถ่านหินอีกต่อไปแล้ว แล้วคำตอบจะออกมาเองว่าเราจะผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังแสงอาทิตย์ที่ไหนอย่างไร จะส่งเสริมให้ทุกหลังคาบ้านมี มีการ ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้เองได้อย่างไร แม้ว่าจะได้ไม่ทั้งหมด แต่มันก็จะลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจริงลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยได้พอสมควร แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเดินไปสู่ทิศทางของพลังงานสะอาด
ครับ
สิ่งแวดล้อมยั่งยืน ไม่ใช่ เรายังต้องอยู่ในโลกนี้อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี
ครับ
จะไม่ให้ถ่านหินทำลายดินทำลายน้ำ ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง มันควรอยู่ใต้ดินแบบนั้นถูกต้องแล้ว ไม่ควรขุดมันขึ้นมา
ดูเหมือนมีการพยายามสร้างวาทกรรมอีกคำหนึ่งก็คือว่าหากไม่มีถ่านหินจะไม่มีไฟฟ้า
ครับ
หากไม่มีไฟฟ้าคุณจะใช้อะไร
ถูกต้องครับ
อย่างเขาถามหมอเนี่ยหมอจะผ่าตัดยังไง
ผมก็ต้องการไฟฟ้าครับ แต่ผมไม่ต้องการไฟฟ้าที่ผลิตจากถ่านหิน และผมเชื่อว่าถ้าประเทศเราตั้งใจจริงๆ เราช่วยกันลดการใช้พลังงานได้ แน่นอนเราต้องลดการใช้พลังงาน ด้วยนะครับ เราทำได้หลายวิธี แล้วก็เราเพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมขึ้นมา สองพัน ไร่ที่เทพาเนี่ย อาจจะผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ได้ถึง สองร้อย เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าทำเป็น โรงผลิตโซลาร์เซลล์ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ซึ่งก็ได้เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงไฟฟ้าถ่านหิน แล้วเราไปทำอย่างนี้ที่อื่นอีก ได้ครับ กลางคืน ไฟไม่มีแสงอาทิตย์ เราก็ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ งั้นครัวเรือนทุกครัวเรือนเนี่ย พอใช้ครับ ก็จะเหลือแต่โรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่พอใช้ โรงงานอุตสาหกรรมก็ใช้ไฟฟ้าหลักไป กระแสไฟฟ้าจากโรงแยกแก๊สบ้าง โรง โรงผลิตไฟฟ้าที่มีอยู่ไป แต่แน่นอนเขาต้องจ่ายแพง ในประเทศเบลเยียมที่ผมได้ไปเรียนมาเรียนปริญญาโท เขาเก็บค่าไฟแพงนะครับ แล้วก็นำค่าไฟส่วนหนึ่งมาสนับสนุนให้ประชาชนติด แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน นั้นโรงงานจะจ่ายค่าไฟแพงมาก
คือคนที่ใช้ไฟมากจะใช้
ผลกำไรต้องยอมลดถูกต้องยิ่งใช้ไฟมากก็ยิ่งถูกเก็บตังค์มาก
อืม
เงินนั้นไม่ได้เอาเข้ากระเป๋า ผู้ถือหุ้นหรือกฟผ.ไม่ได้เอามาแจกโบนัส ไม่ได้เอาไปสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ แต่เงินนั้นเอามาสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านตัวเอง ปรากฏว่าทุกเกือบทุกบ้านมี มีโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน อย่างน้อยก็ลดการใช้ไฟฟ้าลงได้พอสมควร ปรากฏการณ์นี้ควรจะเกิดได้แล้วในประเทศไทย
ดูเหมือนรัฐบาลกับคสชเนี่ยจะยังไม่เข้าใจ สิ่งที่คุณหมอพูด ตรงนี้ในภาพฐานะภาคประชาชนคนหนึ่ง อยากจะเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมกับรัฐบาล
เบื้องต้นก็หยุดโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาก่อน หรือไม่ก็ต้องทบทวน รับฟังความคิดเห็นของคนในพื้นที่ใหม่
ครับ
เป็นอย่างน้อย ส่วนเรื่อง วิธีคิดไกลๆแบบนี้มีคนคิดเยอะ ผมคิดว่าถ้าเปิดกว้างว่าเราไม่เอาถ่านหินแล้วทุกอย่างจะคิดออก
ครับ
แต่ถ้ายังยึดติดกับความคิดว่าต้องมีถ่านหิน ต้องมีถ่านหิน ความคิดก็จะตีบตันหาที่สร้างถ่านหินใหม่ไปเรื่อย คนที่ได้ประโยชน์ก็หาใช่ใครบ้างไม่ครับ ก็บริษัทขายถ่านหินครับ บริษัทของคนไทยเราเนี่ยที่ไปขุดเหมืองไว้
คุณหมอครับสุดท้ายทราบมาว่าในพื้นที่การจะก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา มีการใช้เดินงานมวลชนของกฟผ.เหมือนกับกรณีสร้างโรงแยกก๊าซจะนะ ซึ่งผลที่ตามมาคือทำให้ชุมชนเนี่ยแตกแยกกันเลย มีการแบ่งเป็นสองฝั่ง กับเทพาเนี่ยตอนนี้คุณหมอเอ่อ มีความเป็นห่วงในประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ แล้วก็มีเห็นข้าวรางว่ามันเหมือนกันแตกต่างกันยังไงบ้างหรือยัง
ก็ผมเข้าใจ ฝ่ายกฟผ.ได้นะ ว่า เนื่องจากข้อมูล ของถ่านหินมันไม่สะอาดจริง ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะสร้างโรงไฟฟ้าให้ได้ก็มีวิธีเดียว คือทำงานมวลชน ด้วยการใช้ทุกวิธี ใช้ทั้งอิทธิพล ใช้ทั้งอำนาจเงิน ใช้ทั้งกระบวนการจัดตั้ง ซึ่งผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยกฟผ.ก็จะติดกับดักตัวเองเหมือนกับที่จะนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าวันนี้คุณคุณต้องจ่ายเงินให้ชาวบ้าน คุณต้องจ่ายข้าวสาร ต่อไปมีปัญหาอะไรคุณก็ต้องจ่ายตลอด เพราะว่ามันไม่ใช่ฉันทามติของชาวบ้านที่ต้องการโรงไฟฟ้า เป็นความจำยอมของชาวบ้านจะนะที่ได้โรงไฟฟ้ามา ดังนั้นเมื่อมีเหตุอะไรชาวบ้านก็ คุณก็ต้องจ่าย ก็เป็นธรรมดา ฉันใดก็ฉันนั้น ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นฉันทามติของชาวบ้าน ชาวบ้านต้องการเห็นว่ามันมีประโยชน์กว่า เขาก็ได้ผลประโยชน์ร่วมด้วย สร้างขึ้นมา ถ้ามีปัญหา เช่น มีการรั่วไหล มีน้ำเสียปะปนออกมาบ้าง ด้วยเหตุจำเป็น เหตุที่มันไม่อาจคาดเดาได้ ชาวบ้านก็ก็ก็รับได้ แต่ปัจจุบันที่จะนะก็จะมีการจ่ายหลายหลายครั้ง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นเลย